สวัสดีค่ะวันนี้กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บจะผัดปลาดุกนาค่ะ ผัดปลาดุกนากับขิง เครื่องแกงตำเอง มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะมี หอม มีขิง มีพริกมีมะเขือ เครื่องแกงตำเองค่ะตำเองเผ็ดเผ็ดเด็ดสดิ้งไปเลยค่ะมื้อนี้ค่ะมาดูกันค่ะมาดูเลยค่ะ มาดูเลยค่ะนี่ตั้งน้ำมันใส่เครื่อง นี่ใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ผัดให้ผัดเครื่องให้หอม เครื่องแกงหอมแล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่ปลาโอ้นี่หัวปลาดุกปลาดุกนา ไปหาฝนตกเมื่อคืนไปหามาเองค่ะ ผงฟรุ้งฟริ้งค่ะใส่เลยค่ะใส่น้อยไม่ค่อยอร่อยใส่เยอะๆมันถึงอร่อยโอเคค่ะ ผงฟรุ้งฟริ้งของเราค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ขิงนะคะ ใส่ขิงใส่ ผัดนี้คือแบบผัดบ้านๆนะคะไม่ได้ใส่ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวอะไรไม่ใส่ค่ะใส่แบบ ผงฟรุ้งฟริ้งกับเกลือเอาค่ะเพราะว่า พ่อแม่คน บ้านนอกเขากินแบบนั้นตั้งแต่มาเกิดมาเขาไม่เคยมีซอสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเขาก็กินแบบนั้นเขาทำตามแบบแต่ก็อร่อยนะคะก็ก็อร่อยปลาดุกนาผัด ปลาดุกนาบ้านเราผัด หน้าตาจะประมาณนี้แล้วก็ค่อยไปดูค่ะไปชิมกันนะคะโอเคค่ะ ทอดกรอบปลาทอดกรอบ แต่ไม่ไม่ไม่กรอบเท่าไหร่หรอกเพราะว่าหิวแล้วก็เลย กินอันนี้ก็ปลาสดธรรมดาปลานิลโอปลาดุกนาบ้านเราธรรมดานี่แหละค่ะ ผัดแบบพ่อแม่เราผัดสมัยแต่ก่อนนะคะแบบไม่ต้องใส่ อ่า อะไรไม่ต้องใส่เอ่อ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยค่ะแต่ ตำเครื่องมี เทียมหอมตะไคร้ ค่ะกระเด้งผักกรี ของเราธรรมดานั่นแหละแล้วก็ ใส่เกลือให้มันเค็มก็ใส่ผงชูรสกับ แค่นั้นแหละไม่ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยไม่ใส่ค่ะผัดบ้านๆเรา มาลองดูค่ะอร่อยไหม อืม อืม ไม่เอาเว้ยจานนะโม อืมอืม ตอนตุ่มๆนะมองอืม อืมแดงแดง แดงแดงยังแมงพลิงตัวจับอะไร มันช้อนแต่น้องช้อนเหมือนเกิดเต้ ถ้าตัวห้อยมันช้อนเหมือนเกิดแต่ได้ตัวน้อง อืมอืม เรียนอยู่แมงไตรเลิงเลยตุจับบาน <laughs> เมื่อคืนฝนตก รามขึ้นก็เลยไปจับได้ปลาดุกนา ได้มาสี่ตัวค่ะ สี่ตัวก็เลยผัด แบบกรอบสองแบบไม่กรอบสอง อืมอร่อยมาก อืม มาชิมแบบแบบไม่กรอบเอ้ยแบบกรอบก่อน อร่อยไหมขนาดไหนแบบกรอบ อืมอืมแบบกรอบก็อร่อย อร่อยคนละแบบเพราะว่านี่มันกรอบแล้วมัน จะไม่เละมันจะนุ่มแต่อันนี้มันมันก็ไม่ได้เละนะแต่ว่ามัน ก็มันไม่ได้ทอดกรอบเนาะผัดธรรมดาเรา แต่อันนี้กรอบ อืม อืมไหนน่าไม่เอาเว้ยโม อืม ยืนเมียนกำลัง <laughs> มีใบให้กำลัง ที่มาให้มาเรียบเนาะแอม บะที่ปีเรียแรกเมียนการเมียนเนี่ยเธอ อืม แดงแดง ตัวเองเต็มกลีนก็ไตรเลยเนาะตัวเองอันนี้ <laughs> ไตรเลยน้องตลาด อืม ผ่านแต่น้องเห็นไหมถ้าตอนมันผ่านกับเขา ผัดปลาดุกโบราณจ้า อืม บะดะสดดะซีอิ๊วน้ำมันหอยเต้ ดะตะปรุงชูรสน้อง มันเบลติดไร ไปได้ก็จะง่ายหรอก อืม นี่จ้ะนี่จ้ะ อืม